สวัสดีครับผมท็อปมิร่าพาตะลุยนะฮะวันนี้ผมก็ได้เดินทางเอารถมิร่ากลับไปภาคเหนือนะแต่ยังไม่บอกนะว่าจะไปจังหวัดไหนนะฮะ ก็ฝากทุกคนคอยติดตามด้วยนะครับผมวันนี้เราเอาหนูแดงเดินทางนะฮะเดี๋ยวไปดูกันว่าการใช้งานของรถมิร่าของเราเนี่ย
ล็อกได้ โอ้โห
เป็นยังไงกันบ้างผม
โอ้โห
ไม่ได้บรรทุกเกินจริงนะฮะ <laughs> น้ำหนักไม่ต่ำกว่า200โลนะ อ่ะข้าว
คือใช้ stand-in เลยนะ
อันนี้ก็เอาข้าวนี่กะว่าไปอยู่เป็นปีเลยนะข้าวเนี่ย ข้าว50โล นะอันนี้ก็อยู่ประมาณ 50โล
เอา อ่า
นะฮะก็ไม่เกิน ก็ถือว่ารับได้นะดูจังหวะนะฮะก็ยัง แหนบก็ยังรับไหวนะ
โอเค
โอเคเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันได้นะครับผม
โอ้ยแอร์เย็นมาก
นะ
เครื่องเสียงฟังได้ไหม
เครื่องเสียงก็ฟังได้นะ
โอเค
เซ็ตรถเต็มที่วันนี้
เต็มระบบ
เต็มระบบ นะฮะเราใช้เดินทางเราจะเอาคันแดงนี่แหละไป ตะลุยภาคเหนือกันนะครับ ก็ ทุกเอาไว้ <laughs> อะไร
เอ็นบอกเอ็นบอกต้องตกใจ
ทุกอย่างพร้อมนะฮะเดี๋ยวเราก็ออกเดินทางครับผม
ตอนนี้เวลากี่โมง
ตอนนี้เวลา บ่ายโมง 55นะเดินทางผมจะไปพักอยู่ที่ กำแพงเพชร อีกทีหนึ่งนะฮะเดี๋ยวไปแวะหาลูกหา อะไรก่อนนะเดี๋ยวค่อยว่ากันจะเดินทางสำหรับใครที่มีรีสอร์ทอยู่ทางภาคเหนือนะฮะอยากจะสปอนเซอร์ช่องน้อยๆก็ให้เราไปพักฟรีได้นะฮะแลกกับการรีวิวได้นะครับผม
โอเค เมตตาสงสารเถอะ
สงสารผมเถอะนะใครที่มีที่พักสวยๆอยากให้เราไปรีวิวกับพร้อมกับรถมิร่า
เออ
เป็นพ็อปก็เดี๋ยวเราไปรีวิวให้ได้นะฮะโอ้วันนี้เปิดกระจกไว้เนี่ยยุงเยอะมาก
โอ้โหยุงบินกันให้ว่อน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 
โอเคครับผมเดี๋ยวไปติดตามการเดินทางของเรานะฮะว่ามิร่าคันนี้จะพาคุณไปตะลุยได้ถึงไหนนะฮะ
โอเค
ครับผมไปกับเรามิร่าพาตะลุย
คันนี้เคย test น้ำมันยัง
คันนี้ยังไม่เคย test นะครับผมเนี่ยน้ำมันหมดถังอยู่เนี่ยเดี๋ยวไปเติมเลย
อ่ะเดี๋ยวจะไปลองจำน้ำมันหมด
บรรทุกนะฮะเดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันกันว่าเต็มถังเนี่ยหมดไปเท่าไหร่
โอเค
โอเคครับผม นี่ครับผมก็ได้มาถึงปั๊มแล้วนะฮะ เราก็มาเติมน้ำมันนะน้ำมันตกเจเลยนะฮะ เดี๋ยวมาดูว่าน้ำมันเต็มถังรถคันนี้ เติมเท่าไหร่แล้วก็มันจะวิ่งได้กี่โลนะครับผม เดี๋ยวมาดูกัน นะ นี่ฮะ น้ำมันที่เราเติมก็เป็นเบนซิน 95 นะฮะ เต็มถังก็อยู่ประมาณไม่ประมาณนะคันนี้ก็อยู่ประมาณ460 บาทนะฮะ ในถังเลย นะ เติมจากอันนี้ปั๊มแรกที่ผมเติมออกจากบ้านมาอยู่ที่ปทุมนะฮะ ลำลูกกานะ เราจะเดินทางกลับถึงกำแพงเพชรเนี่ยเราจะ ไป ได้ถึงไหนวิ่งได้กี่กิโลเมตรนะฮะเดี๋ยวผมมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับผม โอเคครับ เราก็ต้อง save ตัวเองนะการเดินทางเราก็อยู่ในช่วงโควิดอยู่นะแต่เราก็อย่าประมาทนะฮะการ์ดอย่าตกเขาบอก ไปไหนผมก็ เจลล้างมือ ตลอดเลยนะ
อืม
ผมก็พกตลอด
เลิศโอ้โห
นะ 10 ล้อผ่านเนี่ย
ไม่ปิวนะ แต่ว่า10 ล้อก็ซิ่งไปนะ <laughs> ขี่แบบโอ้โห
เราไปเรื่อยๆนะ
ตอนนี้ถึงไหนแล้วครับ
ตอนนี้ถึงบางปะหันครับผมแวะทานข้าวที่เดิมนะฮะ แล้วก็เมื่อกี้เห็นมิร่าใครไม่รู้นะขับผ่านไปเร็วมากเลยตามไม่ทัน
มิ้นท์ด้วยนะ มิ้นท์ใช่ไหม
มิ้น
มิ้นท์แดงนะ
เดี๋ยวผมจะลองไล่ตามดูว่าจะทันหรือเปล่า
โอ้โห ให้เกียรติรถตัวเองด้วยบรรทุก200ขนาดนี้
บรรทุก200 โลนะ
<laughs> บรรทุก200โลยังจะไม่ทราบอีกนะ
ตอนนี้ไมค์ผมอะ120แล้วยังตามคันข้างหน้ายังไม่ทัน
นั่นไงนั่นไงอยู่ข้างหน้านู่นเนี่ย
เดี๋ยวผมลองเหยียบดู แต่รถผมอะมันตัด104มันตัดไง ไม่รู้ว่าคันข้างหน้าก็104เหมือนกันนะ <laughs> เจอทันแล้ว นี่เจอเพื่อนแล้วครับผม โอ้ มิล่ามินฮะอย่างซิ่งเลย เนี่ยอยู่ข้างหน้า
ไปจังหวัดอะไรอ่ะ
โบกมือทักทายหน่อยโบกมือทักทายหน่อย
อาย
<laughs>
<laughs> บีบแต่สิ เอาแต่ไม่มีเวรของกรรม
แต่ไม่ดัง โอ้โหสุดยอดเลย
เราถ่ายเขาจะว่าเราไหม
นะ ไม่ว่าหรอก
แต่เราแอบถ่ายอยู่
แอบถ่ายอยู่ นะโอ้มิล่ามินนะจริงๆเขาก็สวยอยู่นะ
พี่ดูทางด้วยพี่ดูทางด้วยครับ
ถ่ายก่อนแล้วนะ
มิ้นก็สวยไง
ไม่รู้นะถ้าใครเห็นอยู่ก็ทักทายกันมาได้นะฮะ
ที่ไม่ผิดแต่ไม่ได้ยิงนะแต่ไม่ดัง
แต่ไม่ดังฮะ
เออแล้วทำไมไม่เอามาเปลี่ยนอ่ะ
เอามาเปลี่ยนแล้วแต่ นะฮะเราก็ได้แอบตามรถคันนี้นะฮะ เครื่องเดิมๆตอนนี้ รถที่เขาวิ่งอยู่ประมาณ100กว่านะประมาณ110นะรถคันนี้นะ เนี่ยเราตามไปเลยนะฮะ
เราจะตามไปทำไมเนี่ย
เนี่ย ก็ทางผ่านกลับบ้านเราพอดีไง
<laughs> เดี๋ยวเขาจะกลัวเราปะเนี่ย
โอ้ แรงนะเนี่ยมา120รถยังนิ่งอยู่เลยนะเนี่ย ช่วงล่างดีเนี่ยรถคันนี้ มิร่ามินนะฮะ
อ้าวชักไม่อยากขายซะแล้วสิมิ้นตัวเองอ่ะ
เนี่ยมิร่ามินเลยเนี่ย
เขาถึงบ้านเขาแล้วเนี่ยสิงห์บุรี
สิงห์บุรีใช่ไหม
อืม
พิกัดอยู่ที่สิงห์บุรีนะฮะ
ป้ายเขาเป็นสิงห์บุรีอ่ะ
นะไม่รู้เป็น FC ทางช่องเราหรือเปล่านะฮะถ้ามีก็
<laughs>
ทักทายเม้นเข้ามาหน่อยนะครับผม
คอมเมนต์ คอมเมนต์หน่อยนะ แน่แน่แน่
แต่คนขับก็มีอายุแล้วนะ ไปต่างคนต่างไป
เขาจะถึงบ้านแล้วเรายังไม่ถึงบ้านเลย
ผมยังอีกไกลอยู่
<laughs> เรายังไม่ได้ครึ่งทางเลย อะไรอะ
มาแล้วมาแล้วเนี่ยมองกันส่องกระจกหลังแล้ว เนี่ยอยู่ข้างหลังเราเอง แอบถ่ายแอบถ่าย มาห้ามมาห้าม
แหม แหมกระจกก็ใสเขาจะไม่รู้เลยนะ <laughs> แอบแอบยังไงให้โป๊ะ
แอบถ่ายมาแล้ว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 ครับผม
แอบ
สับเกียร์5มาแล้ว
แอบยังไงให้โป๊ะ งงมากแอบยังไงเนี่ย เออ
ใครผ่านมา เส้นทางเหนือนะก็ทักทายกันได้นะครับใครเห็นรถคันแดงๆเป็น มิร่ากระบะนะ ก็เป็นรถผมนี่แหละนะฮะก็ทักทายกันเข้ามาได้ทริปนี้ในซีซั่นนี้เราจะ
มีละ
เอามิร่ากระบะไปตะลุยกันนะครับผม
อืม
แต่ยังนึกไม่ออกว่าจะไปตะลุยที่ไหนนะฮะเดี๋ยว
นึกก่อนนึกก่อน
ไปตั้งหลักกำแพงเพชรก่อนแล้วกัน
นึกก่อน นึกแป๊บ
นะ
แอปถ่ายอ่ะ อ้าวมองไม่เห็นลังน้ำมันบังครับ <laughs> ลังน้ำมันบัง
เรามีเพื่อนเดินทางแล้ว แสดงว่ารถพี่เขาเครื่องดีมากนะแดดร้อนๆวิ่งแบบ สบายๆเลยนะ
อืม เขาอาจจะไม่แซงเพราะว่ากลัวจะจอดดัก ขอซื้อเปล่า <laughs> เขาบอกว่าจำได้คนนี้ชอบไปหารถ ให้ FC ได้ซื้อกัน
ใช่
<laughs> แต่ใดๆก็คือรถเราแอร์เย็นมากตอนเนี้ย
ไม่ต้องห่วงนะรถผมแอร์เย็นทุกคัน
นี่ใส่เสื้อแขนยาวมารอเลยหนาว
ใช่
หนาว
รถคันไหน แอร์ไม่เย็นนี้ผมต้องทำให้เย็นนะฮะเพราะว่ามัน การจะขับขี่รถอะถ้าแดดร้อนๆนะหมดอารมณ์เลยนะฮะ ไม่มีความอยากจะขี่แต่ถ้ารถ แอร์เย็นเครื่อง สมบูรณ์เนี่ยนะมันจะทำให้เราอยากจะขับรถคันนั้นมากขึ้น
<laughs> ยังไม่ทันไปไหนเลยแบตจะหมดแล้วนะ
โดยเฉพาะมิร่านะฮะ โอ้ยถึงที่เราต้องไปแล้ว
เมื่อกี้ลืมดูพี่เขาติดป้ายขายไหมไม่มีอย่างเนาะ
ไม่มีไม่ได้ขาย
แล้วก็ฝาก FC ที่ใครอยากขายอ่ะตอนนี้เรามาอยู่โซนนี้แล้วนะทำการรีวิวให้ฟรี
ใคร ใช่ใครอยากขายทางภาคเหนือนะฮะมีรถมิร่าอยากจะเปลี่ยนมือก็ ทักทายเข้ามาทางช่องของเราได้นะครับ ถ้าผมว่างผมจะไปรีวิวให้ถึงที่เลยนะครับผม
ติด
ไม่มีค่า ใช้จ่ายอะไร
ต่อที่เบอร์โทรใต้คลิปเนาะเราจะลงไว้ให้ทุกคลิปนะ
นะฮะ แล้ว ใช่แล้วใครก็ส่วนใครที่อยากจะเป็นสปอนเซอร์สนับสนุนช่องเล็กๆของเรานะฮะ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็น
เอ้ย มี
ที่พัก
ไม่ใช่มี
รีสอร์ทอะไรก็ติดต่อกันเข้ามา
FC คนหนึ่งที่บอกว่าไปเชียงใหม่ทำไมไม่บอกอ่ะ FC คนนั้นอ่ะ ทักมาในเม้นต์นี้หน่อยนะ
<laughs> จะไปแล้วเนี่ยจะไปแล้วเนี่ย
<laughs> จะไปแล้วเนี่ย ไปแล้วเนี่ยทักมาในคลิปนี้เลยหน่อย โอ้พี่เขาก็ไปไม่รอเราเลยระวังเราโม้กัน อ่ะ save แบตไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวมันจะ
เดี๋ยวไว้ดูกันอีกทีครับผม
ในขณะนั้นก็มีโอ้โห
ชาติที่แล้วก็ขี่รถคันนี้แหละ
<laughs> โอเค เกิดการผิดพลาดทางเทคนิคแล้วครับมือ
โอ้เมื่อกี้เข้าไปเติมน้ำมันมานะเติมน้ำมันถังแรกวิ่งได้
เนี่ย
286 กิโลเมตรนะฮะ
ปกติคือสบายไม่เคยถ่ายกล้องเองไงไม่ดูหน้าจอด้วยจ้ามั่นใจเลยจ้าไม่ได้กดถ่ายจ้า <laughs>
เซ็งเลยพู
ไม่ต้องโหไม่ต้องโหพูดอย่างดีเราก็เอ๊ะ
ดมาตั้งนาน
เราก็รับกล้องมาอ้าว แล้วทำไมยังไม่เวลาไม่เดินคือไม่ได้กดถ่ายจ้ะ อธิบายใหม่เลย
เดี๋ยวอธิบายใหม่แล้วกันนะครับเมื่อกี้ผมลืมกดถ่ายนะ เมื่อกี้ผมไปเติม น้ำมันของผมนะเติมถังแรกจากปทุม อยู่ที่460 บาท นะแล้วมา
ขับได้กิโลขับได้กิโล
ขับได้286 กิโลเมตรนะฮะ
อ่า
ก็อันนี้คือ1ถังนะ
อ่า
1ถังเติมที่ปทุม460วิ่งได้ 86 กิโลเมตรนะครับ
อ้าวใครเก่งคณิตบวกลบคูณหารกันไปจ้า
อันนี้ก็ไปคำนวณกันเอาเองว่า
อ่า
เครื่อง EFDT ประหยัดหรือเปล่านะแต่ส่วนตัวผมโอ้โหบอกว่าสุดยอดมาก
อ่า แต่ต้องมันไม่ใช่ไอการอัตราน้ำมันมันไม่ใช่ว่าขึ้นอยู่กับรถอย่างเดียวนะหนึ่งปัจจัยบอกแล้วว่าขึ้นอยู่กับคนขับ
ครับอันนี้
คือคนขับก็คือความเร็วไง
ผมก็ทำไมถึงพูดถึงจุดนี้นะก็เพื่อทุกคนที่มาถามว่า
ส่วนใหญ่
รถ เครื่องตัวนี้ประหยัดหรือเปล่า EFDT ประหยัดไหมนะฮะ
อ่า
แต่ผมตอบให้เลยว่าประหยัดใช้ได้เลย
อ่า อ่า คือมัน
มีครั้งหนึ่งอ่ะที่ผมทำ10ข้อควรรู้นะฮะ
อ่า
ผมเคยบอกว่าเครื่องตัวนี้เทอร์โบเปลืองเพราะอะไรอยู่ที่คนขี่
เออ
นะฮะ
อันนี้ตลอดเส้นทาง120
แต่ตาม
104บ้าง
ใช่
มันต้องหนึ่งอัตราความเร็วและมันต้องส่งผลต่อเนื่องกันไม่ใช่ว่าคุณขับช้ากับขับไวอัตราการสิ้นเปลืองเท่ากันไม่ใช่นะคะ
ครับ ครับ แต่โดยรวมแล้วถือว่าประหยัดเลยแหละนะ
เออ อ่าไม่ประหยัดได้ไงเฉพาะคน100กว่าโลนะบรรทุกอีกเนี่ยก็เห็นกันอยู่ค่าสาร50กระเป๋าเป้หนึ่งใบ
ผม อ่า
แล้วก็กล่องสัมภาระอีกหนึ่งใบ
ได้
ถามใจเธอดูปาเข้าไป300-400โลแล้วมั้งเนี่ย
โอเค อย่างนี้ไปได้เลยทีนี้
เออ
น้ำมันนี้ไม่ได้คิดหนักแล้ว
แถมแอร์เย็นด้วยเนี่ยเสื้อแขนยาวเลยเพราะว่าใส่เสื้อแขนยาวมาเพื่อภารกิจนี้เลยเพราะแอร์หนาวแล้วพอเข้าเขต
อ่า แอร์เย็นอยู่แล้วนะ
แอร์เข้าเขตภาคเหนือปุ๊บอากาศเย็นไปใหญ่เลยจ้าตอนนี้
นะมันไม่มีแดดด้วยแหละ
เออ
เรื่องมันเลยทำให้แอร์รถเราแบบโอ้โหเย็น
อัปเดตที่ตอนนี้เลยที่แวะปั๊มเมื่อสักครู่มันสลกบาท
เย็นมาก แวะปั๊มเติมน้ำมันครั้งที่2ที่สลกบาทนะฮะจากกำแพงมาสลกบาท
อ่า
เติม
ก็ FC ก็ไปหาเราเองเลยเพราะว่าตอนเนี้ยไอโซนปทุมกับกำแพงอ่ะอัตราค่าน้ำมันอ่ะ
ใช่ มันต่างกัน
หน่วยอ่ะหน่วย
หน่วยหลัง
มัน หน่วยหลังต่างกันแน่นอนอยู่แล้วแล้วยิ่งขึ้นไปทางเหนือน้ำมันก็จะแพงขึ้นอยู่แล้วเป็นปกติเนาะแต่ว่า
ใช่ โอ้แต่โดยรวมรถหนูแดงเราทำได้ดีมากเลยอ่ะประหยัดมากเลย
สู้ตายสู้ตาย
นะ ตอนทีแรกเราขี่แต่ในเมืองไงในเมืองกับการขี่ทางไกลยาวๆอ่ะ
เออ เอ๊ะหรือว่าขี่ในเมืองจะไม่ประหยัดเพราะว่าขี่120แล้วก็เบรกจึ๊ก120เบรกจึ๊ก
ไม่ มันรถติดไง
อ๋อ
ในเมืองด้วยแค่จอดติดเครื่องเฉยๆเครื่องมันความร้อนเยอะ
เนี่ยอันนี้ก็ได้เป็นการทดลองอีกปัจจัยหนึ่งแล้วว่ามันต้องขึ้นอยู่กับ
อ่า ใช่
ความเร็วนะแล้วก็อัตราความเร็วที่คงที่
อ่า ใช่
มันหลายอย่างอันนี้เรา
คุณ มันอยู่ที่เท้าเรานิ่งหรือเปล่านะ
<laughs>
การจะขี่ให้ประหยัดอ่ะ
อ่า
เท้าเราต้องนิ่งนะแต่ถ้าขี่วืบปั๊บวืบปั๊บอย่างเงี้ย
อ่า เออชะแวบชะวับชะแวบชะวับมันไม่ได้ไงเออเทอร์โบทำงานด้วยอะไรด้วย
ใช่ นะยังไงก็ ยังไงก็ฝากกดไลค์ใครที่ชอบคลิปนี้ฮะฝากกดติดตามกดไลค์กดคอมเมนต์
จะไปไหนจะไปไหนภารกิจภารกิจภารกิจ
กันเข้ามานะ ภารกิจ ใน
พิชิตภาคเหนือ
ซีซั่นนี้เราจะไปพิชิตเขาของภาคเหนือ ไม่ว่าจะเป็นดอยสุเทพก็ว่าไปนะเขาไหนที่น่าจะไปเราจะไปกัน
เอ้ย
นะครับผม
ไหวไหมเนี่ย
ก็เดี๋ยวลองดูว่ารถเราจะไหวหรือเปล่านะครับ
เอาแล้ว
ไม่ไหวก็ลาก
FC อยู่ภาคไหน
นะ
<laughs> มาช่วยด้วย
ใช่
<laughs> เตรียมตัว standby รอไว้เลย
ใครมีบ้านอยู่เชียงใหม่ก็ติดต่อหาผมได้นะครับผมเดี๋ยวขอไป
<laughs>
พักสักคืนนะฮะเพื่อที่จะได้ประหยัดค่าที่พักเนาะ
เราอะไรนะขอสมัครเป็นคนกินข้าวฟรี3 มื้อ
โอ้รถจีตูดมา
<laughs> รถจีตูดอีกแล้ว
ฮะ
โอ้โหเดี๋ยวแบตก็จะหมดแล้วงั้นเดี๋ยวปิดคลิปไว้ที่ตรงนี้เลยแล้วกันเนาะ
ใช่ครับผม
ตรงนี้ก็ใกล้แล้วเนี่ย
อันนี้ก็ใกล้ถึงกำแพงแล้วนะเดี๋ยวผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆให้ทุกคนได้รับชมกันต่อไปและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะฮะเพื่อที่ทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเรานะ
และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง ไม่แน่นะไม่แน่นะไปภาคเหนือรถดีๆรอคุณอยู่นะราคาไม่สูงนะจ๊ะ
มีแน่นอนผมบอกได้ว่ามีรถดีๆแน่นอนกดติดตามไว้เลยครับผม
ไม่กดกระดิ่งห้ามโวยวายนะคะโอเคเตือนแล้วเนาะ
<laughs> โอเคผมสำหรับคลิปนี้มิร่าพาตะลุยขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ถ่ายไปเลย